รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่วาไรตี้ที่ส่งตรงความสุขทุกรูปแบบในรายการ
มาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับ
Masterkey ยินดี เราสามคนที่จริงๆก็อยู่ด้วยกันมานานมากแล้วนะ
ครับ
เออแต่ต้องน่าจะรู้เรื่องเรื่องของกันและกันดีมากคิดเหมือนกันมากน้อยขนาดไหน
ทำไมยังไม่รู้รู้
อ่า
มาเล่นกันไหมสวิตสวิต
เล่นเล่นเกมไหม
สวิตเกม A I O U ใครพอ A I O U ใครหยุดแล้วใครแบบขยับตัวโดนตบหัว
โอ้ยนี่ง่ายดิ
ฮะ
เอาตบก่อน
A I O U ปั๊บขยับปั๊บ
เออ
อ้วกอ้วก
เออไม่เอาไม่เอาเอาเกมเอา
เอาไหมเอาเอาเกมอะไรดี
เอาเกมทายใจ
เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาให้
ที่เราจะเล่นนะอ่ะ
อ่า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 
อ่า เดี๋ยวจะมีคำถาม
อืม
แล้วให้แต่ละคนตอบโดยการชูป้าย
เออ ใช่นี่ไง
เออมาคนละสามอัน
อ่าคนละสามอันมันก็จะมีหน้าตักโน่ลงอ่าสมมติเขาเขายิงคำถามมา
อ่าหนูสามอัน เออ จ้ะ
อ่าแล้วให้ทุกคนตอบโดยการ
อืม
ชูป้าย
ชูป้ายว่าพวกเราคิดเหมือนกันไหม
อืม
เออเอาตีเอาตีดูซิว่าอยู่กันมาในใจจะตรงกันไหม
เอาไหม อ่าคำถามก็จะเกี่ยวกับเราสามคนนี่แหละแล้วก็ชูเป็นคิดว่าเป็นใครก็ชูป้ายขึ้นมา
อ่า
อ่ะคำถามแรกคือคิดว่าใครอำลาวงการบันเทิงคนแรกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตรงกันไหมอะ ตรงกันเปล่า
แห
อ่ะพ่อทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
พ่อหนูไปก่อน
เหตุผลก่อนอ่ะเหตุผล
ฮะ คือแก่แล้วอ่ะใครจะจ้างอ่ะมันก็น้อยลงน้อยลง
ยังพ่อนี่เป็นปูชนียบุคคลเลยมีคุณภาพ
นี่ นี่ถ้าให้เป็นทั้งปูทั้งชะนี
เขาเปรียบเปรยเป็นคนที่มีคุณค่า
ผู้ชนี้หมายถึงคนเก่าคนแก่
อ๋อ
เออมีคุณค่า
อยู่ได้นาน
ก็ไม่รู้คิดเอาไว้ก่อน
คิดว่าตัวเองคิดว่าตัวเองลาวงการก่อนเพื่อนเหรอ
อุ้ย
เออ
จริงๆแล้วไม่หรอกคุณเนี่ยอยู่นานแต่คนนี้ตั๊กลีลาเนี่ยเขาจะไปทำนู่นเลยภูลีลาเขาบอกว่าเขาจะไปลาวงการเขาเคยออกข่าวว่าจะไปทำภูลีลา
เนาะ
อ๋อไอ้ที่ที่มีอยู่
เออ
จะไปอยู่นิ่งๆอยู่ใช้ชีวิตแบบเงียบๆแล้วอยู่กับครอบครัว
อืม จ้า
ใช่ที่จังหวัดอะไรนะ
ก็ เอ่อพิษณุโลกเดี๋ยวจะไปดูเนี่ย
พิษณุโลก
เจ อาร์ Green เป็นเป็นต้นแบบ
เออ
อืม
เขาที่เขามีเป็นโอ้โหแล้วมีภูเขาอยู่ background ข้างหลังสวยมาก
แต่อันเนี้ยเมื่อลาอำลาวงการไปเป็นคนแรกสมมุตินะ
เออจะไป พ่อจะไปอยู่ไหน
จะอยู่ไหนล่ะคราวนี้จะอยู่ไหนล่ะคราวนี้ เพราะว่าหลังจากอำลาแล้วนะ
ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
ก็คาดว่าไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
ไม่คุณคุณ
โธ่
แล้วก็คงขายนู่นขายนี่กินเรื่อยๆครับผม
โอ้ โหพูดซะน่าสงสารเลย
ไม่
ครับผมอาตาตักถามบ้าง
อ่าข้อต่อไปนะ ใครเป็นคนตลกมากที่สุดหนึ่งสองสาม
ภาพจตุรงค์
นี่
นีโน่
เออ
ผมว่าหลังๆอะพี่ลงเป็นคนที่ไม่มี format
เออ
ว่าว่าอยู่ดีๆด้วยคำพูดหรือด้วยความคิดของพี่อะ
ใช่เขาเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำ
มันลอยมามันลอยมาแล้วมันเป็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยได้ยินตลกแบบนี้จากคนอื่น
เขาเรียกธรรมชาติ
มันธรรมชาติอะผมก็เลยว่าพี่ลงเป็นคนตลกใช่ไหม เข้าใจไหม
ไม่
เขินเขินเขิน
ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นคนเป็นคนที่อารมณ์ดีไม่เคยไม่เคยคิดอะไรที่มันมันแบบซีเรียสกับกับชาวบ้านกับเพื่อนเพื่อนพ้องๆไม่เคยเอาเรื่องซีเรียสมาให้คุณฟังอะอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อจริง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 
ใช่ไหม อ่ะต่อไป
ต่อไปอ่ะคำถามต่อไปค่ะ
อ่า
ใครกินเก่งที่สุดในไม่ไม่ไม่ต้องโผล่เลยดีกว่าโผล่เลยดีกว่า กินเก่งที่สุดในกองนี้
โอ๊ยแหมเกินไปเกินไป
อัน นี่นี่ทุกอ้าวใครสังเกตดูนะทุกครั้งนะมันจะสั่งพวกขนมเนี่ยมาเรียงต่อหน้าวันนี้มีเปียกปูนก่อนเลยอันดับแรก
ตรงไหน
แต่สั่งนะเขาไม่กินเขาสั่งมาให้พวกเรากิน
เออ พี่ฟังคำถามด้วยสิพี่ฟังคำถามด้วยสิ
มันก็ มันก็
เออใครกินเก่งแต่กินแต่น้อยเขาชอบสั่งมาเลี้ยงนี่นิสัยเขา
มันกินมันก็กิน อ้าวยังไงทำไมต้องเป็นลุงลง
ช่วยเขากินอะไรเขาก็กินนะไม่มีปฏิเสธนะ
เออเออวางไว้กินเออลืมไปขอเปลี่ยนไว้เออพี่ลงไว้
เออ ใช่
อร่อยแม่อร่อยยัดไปหมดทุกอันเลย
ใช่
อ้าวแล้วมึงคิดดูว่าเรากินเคยจ่ายตังค์ไหม
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคย
ก็เออ
มันเกี่ยวอะไรล่ะเห็นไหมผมบอกแล้วเขาตลกที่สุด
ใช่เออ
อ่ะโอเค
โอ้ยเอ้ยชอบอ่ะ
เอาคืนคืน เปิดไปแล้วนะว่าวันนี้เราทดสอบความสนิทของเราสามคนแต่จริงๆมีแก๊งสามสาว
จ้ะ
ที่
ทางช่องสามที่เขาสนิทกันมาก
เขาก็ซีกันนะสามคนเนี่ยแล้
โอ
อ่ะ
วจะจะเจอเขาอยู่บ่อยๆอยู่กันสามคนเนี่ย
้
ครับ
อืมเห็นบอกพี่ลงสนิทมากด้วย
อ่า สนิทสองคนเนี่ยสนิทมากเลย
โอ้ยแล้วหนูชอบชื่อเขา
เคยเล่นละครด้วยกันนี่
ใช่ใช่
แล้วชื่อเขาเนี่ยสมควรที่จะเป็นแก๊งสามสาวจริงๆมาสเตอร์คีย์ยินดีต้อนรับพริมแพรพราว
เออ เย้
ก็อยากมีใครสักคนจับจอง